คุณฟังนะครับป .6 นะครับป .6 เนี่ย จะไล่ตามนี้นะครับ ก็คือการสร้างตารางรอบนี้ จะอัดคลิปนะครับ ง่ายๆ การที่คุณจะสร้างเว็บไซต์เป็นนะครับ1คุณก็ต้องดูตรงนี้ก่อน เวลากดไฟล์แล้ว new นี่ครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ document HTML แล้วก็เลือกค่า none นะครับ แล้วก็กด create ไป ทีนี้สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือ 2 ส่วนนี้ครับ ค่า standard กับ design นี่ครับ design นะครับ งานคุณง่ายนิดเดียวครับวันนี้ แค่เขียนชื่อครูส่งเฉยๆอาทิตย์ก่อนคุณเขียนตารางมาส่งใช่ไหมครับ3x3 ซึ่ง เวลาส่งให้ส่งเป็นไฟล์อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ทีนี้รอบนี้ครูจะให้คุณใช้ตาราง8x7 เวลาคุณหาแถบนี้ไม่เจอที่เป็น insert มาหาที่ Windows ครับ แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกนี่ขึ้นมา ทีนี้ มาดู Table ครับ คำว่า Table ครูบอกให้คุณใช้8x7 นะครับ8x7 แบบนี้นะ สองค่านี้นะครับ นี่ ได้แล้วครับ ตารางแบบนี้ครูจะให้คุณทำปฏิทินเดือน กุมภานะครับ เอากุมภานะครับ กุมภานะ เข้าใจตรงกันนะครับ กุมภาปี 64 นะครับ ทีนี้ช่องแรกครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ บางคนจะไม่มีตารางแบบนี้ ให้กดที่ช่องตารางนี้ครับ มันจะมีจุด 3 จุดเกิดขึ้น คลิกขวาครับ เลือก Property ค่าตารางนี้ถ้าอยากให้อยู่ตรงกลางนี่ คุณสังเกต default นี่ครับ เปลี่ยนเป็น center เท่านี้ครับ อยากให้ช่องตรงนี้เนี่ยมันความกว้างอยู่ที่ 200 เห็นไหมครับ จะตรงกันตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ครับ อยู่ที่สัก 500 ก็พอนะครับ เพราะเราจะทำตารางเดือน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เราจะประสานตรงนี้ครับ มันลากประสานแล้วลบไม่ได้นะครับ เขาจะคลิกที่ช่องแรกครับ คลิกขวา Table เลือกอันนี้ครับปึ๊บ นี่มันจะประสานไปงี้ครับ ทำทีละอันไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆครับ แต่ถ้าบังเอิญทำผิดครับ จะทำไงครับ นี่ไปกดด้านแรก มันมาข้างล่างนี่ครับ เขาจะกด Ctrl Z Ctrl แช่ไว้ก่อน แล้วกดตัว Z หรือกดย้อนกลับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เมนูนี้หาไม่เจอ ก็ไปที่ Windows นะครับ มันจะมี Property Insert แล้วก็ Dock เห็นไหมครับ ทีนี้ นี่ครับ นี่ไปเรื่อยๆครับ นี่ เอาจนสุดนะครับ เพราะอะไร เพราะตรงนี้เราจะใส่ ชื่อเดือน นะครับ ชื่อเดือนเฉยๆ เสร็จแล้วคุณก็เขียน อันนี้วันอะไร วันจันทร์ คุณก็เขียนวันจันทร์ กดลูกศรชี้ไอ้ลูกศรคีย์บอร์ดฝั่งขวา อังคารย่ออย่างนี้ก็ได้ครับ พุธ แต่ทีนี้ตัวหนังสืออยากให้อยู่ตรงกลางครับ เวลาทำเนี่ยเราลากงี้ครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมี default 2 อัน default แรก ก็คือการตั้งค่าให้เป็น center ทำเสร็จแล้วคุณก็เลือก 2 ครับ อันนี้คือ top สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจองงานไหมครับ กันคนนะครับ นี่ copy งานคุณนี่ จองไว้ครับ เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ไว้ตัวสุดท้ายนี่ครับ งานตัวนี้ให้เวลา1อาทิตย์นะครับ ค่อยๆทำแป๊บเดียวครับ ให้ print screen หน้านี้ส่งเลยนะครับ นี่นะครับนี่ print screen ส่งเลยนะครับพอเข้าใจไหมครับ ทำเท่านี้นะครับ ไม่เปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็ print screen ส่งนะครับ เท่านี้เลย เฉพาะการสร้างตารางนะครับ